สบายดีพี่น้องหมดสุผู้สุคนเด้อจ้า มื้อนี้แม่จีดก็มาฮอดโรงหมอน้องกุ้ง มาฮอดเฮือนเลยพี่น้องมาบ่ทันเอื้อยเพิ่นเอามาโรงหมอก่อน แม่จีดมาบ่ทันเพิ่นมาฮอดเฮือนถามหาว่าเอาไปโรงหมอแล้วเนี่ยแม่จีดก็นำมาฮอดโรงหมอเด้อพี่น้องมานำเป็นไข้ ลูกน้อยอะอยู่เฮือนอยู่เฮือนเอื้อยเด้อจ้า บ่ได้เอามา ยังเมื่อยเพิ่นยังเมื่อยอยู่นะขาด หมอเพิ่นจักสิว่าแนวใดอาการของเพิ่นเว้า แม่จีก็ยังบ่ฮู้จักเพราะว่ามานำหลังหาก็มาฮอดแล้วก็มาลวงมาพี่เลยพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเมื่อถามเขาอยู่เฮือนว่าเอื้อยเพิ่นเอามาโรงหมอแล้วว่ะแม่จีก็เลยนำมา อันนี้ก็โรงหมอยมราชเด้อพี่น้องเด้อ เอามายมราชนี่บ่ได้ขึ้นโรงหมอมหาไชเด้อเพราะว่าบ้านเอื้อยเพิ่นอยู่ยมราชพี่น้องก็โตบ้านเพิ่นเองก็อยู่อยู่ยมราชคนยมราช ก็เลยลวงกายโรงหมอมหาไชมาฮอดโรงหมอยมราช เมื่อกี้ก็มาเบิ่งอาการพี่น้อง จักเฮ็ดแนวใดเนาะคนผู้เดียวทางพุ่นก็อยากเบิ่งทางพี่ก็อยากเบิ่งพุ่นก็ลูกพี่ก็ลูก คันผ่าครึ่งได้จักผ่าครึ่งหมดเลย ท้าวนโมกับป้าเพิ่นอันน่ะป้าแม่ดองเอาออกไปเล่นทางนอกเด้อพี่น้องคันซั้นเพิ่นก็วนๆอยู่ เมื่อกี้สิอันนี้ขออนุญาตถ่ายรอบๆบริเวณ ให้ เอฟ ซี เบิ่งเด้อจ้าเนี่ยทางนอกอันนี้คือทางในบริเวณโรงพยาบาล ยมราชเด้อพี่น้องเด้อ มาอันจีนเอามอเตอร์ไซค์มากับหลานมอเตอร์ไซค์จอดจอดอยู่ทางนอกพี่น้อง อันนี้ บริเวณผู้เฒ่านโมกับแม่ดองเพิ่นเอาไปเลาะลิ้นให้ ปะแม่ปะใกล้แม่เฒ่าก็บ่ได้พี่น้องเอ้ยซ้อ ยากเมื่อกี้ก็ยุ่งหลายอันหลายแนวยุ่งละลูกหลานน้อย เมื่อยจนบ่ได้กินข้าวเช้าอ้นๆเลยพี่น้องเอ้ยเด้งกะข่าวว่า ไข้แห้งแล้วนอกก็แม่นมาโลด อ่าเอาแม่ดองเอารถไถไปเอาเอารถไถไปใส่ ให้อ้ายโทรเอาอ้ายเพิ่นเอารถไถไปใส่เอาเด้อพี่น้อง ก็เอามาโรงหมออันนี้คือโรงหมอยมราชเด้อพี่น้องเด้อ เด้ ตอนมาแต่เฮือนก็อ้นแห้งพี่น้องเอ้ย ย่านบ่ทันย่านมันค่ำเมื่อกี้ก็ลงรถโดยสารแล้วก็ขึ้นเมียนเครื่องอยู่เทิงเฮือนถามเขาว่า เขาไปโรงหมอแล้วได้ก็นำมาเลยนำมา ฮอดยมราชพี่พี่น้อง อันนี้ สถานที่ตั้งของโรงพยาบาลยมราชเด้อพี่น้อง มีผา อยู่แบบนี้ นี่เด้ ถ่ายให้ เอฟ ซี เบิ่งหมดสุผู้สุคน ถามเพิ่นว่าว่านางกุ้งน่ะขาดเลือดกับตังทรงขึ้น จ่อยบ่มีตังทรงพี่น้องเอ้ยท่านหมอว่าว่า ตังทรงแน่ก็อย่าขาดเลือดแล้วเพิ่นสิกวด ตื่มอีกติดตามเบิ่งมื้อแลงก่อนพี่น้องเอ้ย แม่จีดสิบ่ได้ดูเผาเพิ่นเด้อมื้อนี้ก็ว่าปะเฮือนแน่ สิกลับกับทานโมแล้วให้เอื้อยเพิ่นเผาตามเคยคือแม่ดองเผาคือเก่าเนาะอยู่นำเพิ่นคือเก่า แม่จีดหาสิบ่ได้อยู่นำบ่ได้นอนนำสิได้กลับเมื่อเผาเมื่อเฮือนพุ่นแหละเมื่อมหาไซพุ่นพี่น้องเอ้ย สิบ่มี บ่มีผู้เผาเฮือนกับปะเฮือนนางไข่มุกอยู่คนเดียวพี่น้อง ป้านางไข่มุกอีกเดี๋ยวนี้กะ ว่าสิมาเยี่ยมแล้วก็สิเอาเงินเมียนให้ลูก ซื้อยมซื้อยาบ่เป็นหยังก็ให้เพิ่นโทรบอกนำหลังโทรหาอีกเด้อพี่น้องเนาะ อันนี้บริเวณ โรงหมอ ตอนนี้ก็อยากค่ำๆแล้วตะเวนก็อยากตกลัดลัดหน้าผาและกลางเว็น แต่ อันนี้ก็ทางขึ้นไปทางใหญ่ทางหลวงนะพี่น้อง ประมาณนี้ เมื่อกี้กา มาอยู่มหาไซก็หลายปีอยู่เลยพี่น้องบ่เคยมาโรงหมอนี่จักเถื่อบ่เคยเห็น มามื้อนี้มื้อแรกครั้งแรกถามมาถามมาพี่น้อง ก็เป็นแบบนี้สถานที่ โรงหมอยมราช ก็กลับบ้านนะพี่น้องจะได้ก็กลับมัน เขาไปเบิ่ง ติดตามเบิ่งนางกุ้งต่อพี่น้องนอนเพิ่นเมื่อยแห้ง ใครแต่ว่าเอื้อยอยู่ใกล้ แต่ย้อนแม่ดองแหละเอื้อยเพิ่นนั่นแหละ เอา มาทัน ผู้เฒ่านาโมผู้ผู้พี่น้องผู้ผู้ได้อีหยังเลยเฒ่านาโม มาเลยพี่น้องแล่นมาแล้วโอ้ลืมไปหมดนะ ปะบ่ได้แม่จี้ก็แล้วนี่แหละพี่น้องไปใส่ก็ได้เอาไปนำ จักสิเฮ็ดแนวใด กินหยังล่ะ อุ้ยกินหยังอ่ะน่ะไปเอาอีหยังมาแต่ไสลูก แต่ขนมไผเอาให้ ไผเอาให้บักอ้ายฮะ ไผเอาให้ ไผเอาให้ขนมนี่ ปาตะได้หอกขนมบัดปลาลินค่ะเอาให้ วางแผนหมอแผนจ้า
มันสิให้ มันสิให้
เป็นได้เป็นได้กุ้งยังเจ็บหัววินหัวอยู่บ่ หรือว่าไข้แน่แล้วบ่ใส่ยาเลย
เจ็บ เจ็บวิน
ยังเจ็บยังวินอยู่ ข่อยสิไปได้อยู่เผาแล้วจะน่าข่อยเมื่อได้ ยากร้านเลย ป้าอีหมุกป้าเฮือนเลย บ่ได้บ่ได้เจ็บท้องถ่ายยังบ่ วินแต่หัวหั่นบ่ พี่น้อง บ่อยากบ่ข้าว มันอยากข้าวแล้วเขาไปซื้อข้าวเปียกข้าวเขามาให้เขามีอยู่ที่แถวนี่ข้าวเปียกข้าวเขาขาย
อืม อยู่ปากทาง
อืมให้เอื้อไปซื้อข้าวข้าวเปียกข้าวเขามาสูดให้มันมีแฮง ยังได้กินข้าวจะได้พาลูกกินนม ลูกน้อยยากพี่น้องเอ้ย บ่แม่นโตคนเดียวได้ป่ะนี่มีลูกน้อยแล้วกินนมในเอิกอีกบ่ได้กินนมเสริมนมหยัง มื้อแลงนี่พอแห้งแล้วไห้แล้วคนน้อยพี่น้อง หันบ่มานอนนำแม่เอามานอนนำกันนี่พี่แล้วมันไห้ก็ได้เอากินนมหั่นละ นะไผตัวไผบ่อยู่เขาสิเมื่อพุ่นบอกเมื่อบ้านพุ่นบอก อ่า แต่เอื้อยไผ่เพิ่นมายังไข่ในพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเอื้อยไผ่เพิ่นก็มีลูกน้อยกินนมเอากินนมเอื้อยไผ่เพิ่นลูกเพิ่นก็ ก็กลับเลย ค่ำแล้วเดี๋ยวนี้ก็เพื่อเมื่อ มีอิหยังก็โทรบอกแม่เด้อโทรหาแม่ ตั้งมกตั้งใจแล้วโตก็อย่าอ่อนแอแล้วล่ะ ใครแน่ก็ลุกนั่งลุกเทิงกินข้าวกินน้ำหากินข้าวกินน้ำให้อันนั้นให้เอื้อยไปซื้อให้ข้าวมักไม้มักตอกก็อยากกินหยังก็ให้เราออกไปซื้อให้ กิน ปล่อย คันมื้ออื่นก็มีรถก็เขาบ่ค่าคันรถเขาบ่ค่ารถแอดมันบ่ได้ไปทางใดก็ สิให้มันพามาอีกคันแม่นว่ามันคาแล้วก็บ่มีรถมาแล้ว ยากรถอีกอีหมุกก็ไปโรงเรียน บักอ้ายอีก สิบ่ได้อันนั้น สิบ่ได้มาคันฟังเบิ่งนี่แหละถามเบิ่งหลานบ่คาคันมีรถแล้วก็มา เงินคำน่ะเก็บรักษาเมียนจบดีกระเป๋าเงินน่ะปะเซินๆไว้ได้ แล้วนั่นรับผู้เมื่อบัดเขาจับปั๊บไปแล้วแล้ว โทรศัพท์เพิ่นยังก็พัง ผู้บ่ฮู้จักยากเด้ นี่เนาะ คลิปนี้ก็สิบ่มีหยังหลายเด้อมาอัปเดตนางกุ้งไข่มาจีดตามมาโรงหมอยมราชเด้อจ้า มื้อนี้กับเจดสีลาไปก่อนพี่น้องฝากติดตามคลิปหน้าเด้อขอบใจทุกไลค์ทุกคอมเมนต์เด้อจ้าลาไปก่อน ลาเด้อกุ้งเด้อบ๊ายบาย